สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ครับ ด้วยความอยากกินทุเรียนครับผม ต้นของตัวเองก็ยังไม่แก่ครับ สุดจะห้ามใจได้ครับ ต้องไปถอยมาหนึ่งลูกครับผม ทุเรียนหมอนทอง ของระยองครับผม หมอนทองระยองครับ กิโลละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ กิโลละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท นะ นี่ครับ ลูกนี้ ลูกนี้สองร้อยสี่สิบบาทครับ นะอยากกินครับผม ของตัวเองก็ยังไม่แก่ จัดไปสิครับรออะไร นะครับ ไม่รู้รสชาติเป็นไง สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ นิ่มไปหน่อยครับผม เกือบเป็นปลาร้า ก็ ก็จะบอกว่ายังไม่ประทับใจครับ เหมือนทุเรียนยังไม่แก่เต็มที่นะครับ ยังไม่แก่เต็มที่ นะครับ ทานทุเรียนด้วยกันครับผม หวานมันครับ เหมือนสีผิว ยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะครับ ซื้อตอนกลางคืนก็ไม่ได้ดูครับ ขอบร่องหนามเนี่ยยังเป็นสีเขียวอยู่ครับ นะยังเป็นสีเขียวอยู่ ยังไม่แก่เท่าไหร่ครับแต่ถามว่า รสชาติใช้ได้ไหม รสชาติแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ไม่ประทับใจครับ สำหรับหมอนทอง ครั้งแรกของปีครับ ความอยากกินครับผม เดี๋ยวจะลองกินตัวเองครับ หมดไปสองเม็ด ดูนะ สีไม่สวยเท่าไหร่นะครับผม สีไม่สวยเท่าไหร่ นะครับ ครั้งแรกก็ค่อนข้างผิดหวังครับผม มันยังแก่ไม่เต็มที่ครับผมว่าฮะ ดูเปลือกดูอะไรแล้วเนี่ย มันน่าจะแก่ไว้นี่สัก สิบวันพอได้ครับผม ตัดเร็วไปหน่อยนะครับ อีกสักนิดนึงนะอีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆนี่ก็น่าจะดีกว่านี้ครับสำหรับทุเรียนลูกนี้นะครับ โอเคครับผม อยากกินครับผม อยากกินทุเรียนของตัวเองรออีกนิดนึงครับของผม ที่เหลืออยู่ต้นหนึ่งเนี่ยก็น่าจะ ปลายเดือนพฤษภานี่แหละครับน่าจะแก่นะครับ แล้วก็จะรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันครับว่าทุเรียนบ้านเนินนี้ อร่อยขนาดไหน ถ้าที่ผ่านมานี่อร่อย มากๆครับผมเนื้อแห้ง อันนี้ ถือว่าเละนะครับผม เกือบเละแต่ทุเรียนบ้านเนินยังไม่มีสภาพเละอย่างนี้นะครับผม โอเคครับผม รอชม รีวิวทุเรียนบ้านเนินนะครับผม คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ